พลังงานโซล่าหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ นับว่าเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดภาวะโลกร้อนนะครับ แม้จะไม่ใช่ทางออกซะทีเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางออกหรือทางเลือกที่หลายคนเลือกใช้ณขณะนี้ และลองคิดตามนะครับว่าจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถนำแสงจากดวงอาทิตย์ มาแปลงเป็นพลังงาน แล้วก็เก็บกักไว้ได้ในกำแพงบ้านของคุณ เพราะฉะนั้นต่อให้แดดไม่มีอีกแล้ว ฝนจะตกฟ้าจะร้องไฟในหมู่บ้านจะดับ แต่พลังงานจะยังคงอยู่ และบ้านของคุณก็จะยังคงมีไฟใช้ครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมกำลังพูดถึงแบตเตอรี่ระดับเทพที่หลายคนเรียกมันว่า Power Wall หรือว่ากำแพงพลังงาน และวันนี้นะครับผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับบริษัท Solar D ซึ่งเขาตั้งออฟฟิศหรือว่าแกลเลอรี่อยู่ที่ชั้น สี่ ของ Central Embassy Solar D เป็นตัวแทนจำหน่ายติดตั้ง และดูแล Power Wall หรือว่ากำแพงพลังงานของ Tesla แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จะสวยและยอดเยี่ยมขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลย Power Wall โอ้ชื่อมันดูเท่มาก กำแพงพลังงาน ล้ำสุดๆ แต่แท้จริงแล้วมันคืออะไรและใครควรจะใช้ครับ
Powerwall เนี่ยคือระบบ storage system ที่จะมาจัดการพลังงานในบ้าน แล้วก็ทำให้ ecosystem ของบ้านเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ หน้าที่ของมันคือการจัดเก็บ แล้วก็มาจัดการพลังงานภายในบ้าน ที่ทาง Tesla เนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะมุ่งไปสู่ภารกิจในการเปลี่ยนผ่านให้โลกเนี่ยไปสู่พลังงานที่ยั่งยืนเนี่ยได้เร็วขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นกำแพงที่อยู่ในบ้าน
ใช่
ไม่ใช่กำแพงบ้าน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
กำแพงที่ติดอยู่ในบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะมีเทคโนโลยีคอยกักเก็บไฟฟ้า
ถูกต้อง Tesla Powerwall จริงๆ ข้างในมันมีแบตเตอรี่อยู่นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบ
ครับ
Tesla Powerwall แต่ว่าเวลาพูดถึงแบตเตอรี่เนี่ยทุกคนจะนึกถึงแบตเตอรี่เป็นก้อนๆ
ครับ
ต้องอยู่หน้ารถยนต์หรือแม้กระทั่งห้องไฟฟ้านะครับทีนี้ <coughs> พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะในการที่จะไปอยู่กับบ้านต่างๆใช่ไหมครับเพราะพอเป็นบ้านเนี่ยทุกคนไม่ได้ถึงแค่เป็นที่ผลิตพลังงาน แต่นึกถึงเป็นที่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ใช่ครับดังนั้นเนี่ย power power wall เนี่ยก็เลยต้องมาอยู่บน wall นะครับแล้วการมาอยู่บน wall เนี่ยก็เลยต้องกลายเป็นที่เป็นกลายเป็น architect กลายเป็นเอ่อ piece of art ที่อยู่บน wall
อืม
มันก็เลยกลายเป็นการแก้ปัญหาเดิมที่แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ค่อย
ถูกซ่อนอยู่ให้สวย
ใช่มันไม่แบตเตอรี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกอะไรดีไม่
อ๋อ เข้ากับบ้าน
ไม่ค่อยเข้าบ้านนะครับไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนเท่าไหร่ดีกว่าอ่า
อืม ครับอยู่ๆก็มีแบตเตอรี่มาตั้งอยู่กลางบ้าน มันดูตลก แต่พอถูกดีไซน์ออกมาให้เป็น
แล้วคนก็กลัว
wall ที่ดูเรียบหรู แล้วก็ดูเข้ากับบ้านตกแต่งทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าตอบโจทย์แสดงว่ามันก็จะต้องมี
ใช่ครับ
storage หรือว่ามีเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยซ่อนอยู่หลังกำแพง
ก็คืออยู่ภายในตัว Tesla Powerwall นี่เลยนะครับแล้วก็แปะติดกับกำแพง
ครับผม เป็น wall แบบนี้เลยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
wall ก็จะหนาขึ้นมา
ใช่ครับ
สมมติผมมีกำแพงบ้าน อันนี้ก็สามารถฝังเข้าไปอยู่ในกำแพงบ้านได้
อยู่ได้เหมือนกัน
อยู่ได้เข้าไปในกำแพงบ้านอย่างนี้อ๋อ
ครับ เพียงแต่ว่า setup ที่น่าจะดูดีนะครับ
ครับ
ก็คือการเนี่ยแขวนกับกำแพงบ้านแบบนี้นะครับ
ครับ ฮะ
แล้วข้างในเนี่ยก็มีแบตเตอรี่ส่วนหนึ่งระบบควบคุมพลังงานส่วนหนึ่งระบบจัดการความร้อนส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าภายนอกเนี่ยก็ถูก cover ให้มันเรียบร้อย
ครับ
นะครับ แล้วก็กลมกลืนกับบ้านเป็น wall
ครับ ฮะ
ตัวหนึ่ง
ไซส์นี้ storage ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เนี่ย สิบสามจุดห้า กิโลกิโลวัตต์ hour
ครับ
นะครับถ้าไปจ่ายแอร์ตัวหนึ่งอาจจะจ่ายได้สักสิบชั่วโมง
อืม
หรือถ้าไปจ่ายรถยนต์อาจจะวิ่งได้สักเกือบเกือบร้อยกิโลเมตร
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมเข้าใจถูกต้องมันควรจะใช้ควบคู่กับโซลาร์เซลล์
ใช่ครับตอบว่าใช่
คือเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์มาแล้วมา storage
ครับ ถูกต้อง
มามาเก็บกักไว้ในเจ้า Powerwall นี้แล้วค่อยจ่ายออกไปให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอัจฉริยะในบ้าน
ถูกต้อง ใช่ การใช้กับโซล่าเนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายหลักนะครับแต่ความจริงแล้วมันสามารถใช้เดี่ยวๆได้เพราะ Tesla Powerwall เนี่ยความสามารถที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งนะครับคือการทำให้มันไว้บ้านเนี่ยไฟไม่ดับ
ครับ อืม ครับ
นะครับตอนนี้ไฟดับเนี่ย Powerwall สามารถจะจ่ายแทนการไฟฟ้าข้างนอกเนี่ยนะครับคือแทรกเข้ามาได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ มิลลิวินาทีคือ ยี่สิบ ในพันวินาที
ครับ
ทำให้ในบางเคสครับ Tesla ก็ถูกใช้เป็นที่สำรองไฟอย่างเดียวก็ได้
ครับ
แต่คุณตาพูดถูกแล้วว่าถ้าเกิดใช้กับโซล่าเนี่ยประโยชน์ก็จะสูงขึ้น
ครับผมถามราคาได้ไหมถามราคา สิบสามจุดห้ากิโลวัตต์อาวร์
ใช่ครับ ฮะใช่ครับ
นะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเอ่ออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
รวมทั้ง system รวมการติดตั้ง
เจ้า Tesla Powerwall มันพิเศษหรือมันต่างจากคนอื่นยังไงครับ
Tesla Powerwall เนี่ยมันทำให้ปัญหาของแบตเตอรี่เดิมเนี่ยมันหายไปหมดเลย ปัญหามันมีอยู่ประมาณสักสามเรื่องหลักๆนะครับอันแรกเนี่ยก็คืออายุของมัน
อืม
นะครับอันที่สองก็คือการที่แบตเตอรี่มันไม่เอ่อไม่เป็นมิตรกับคนเท่าไหร่นะครับ ทั้งทั้ง look ของมันดูไม่ค่อยดีนะครับแล้วอันที่สามก็คือต้องดูแลรักษาเยอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยความพิเศษของมันคือมันมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่ว่ามานี้นะครับสำคัญที่สุดเนี่ยคืออายุของมันนะครับแบตเตอรี่ที่เรารู้จักเนี่ยครับเต็มที่ก็ปีสามปีห้าปีนะครับมันก็จะเสื่อมแล้วนะครับ Tesla Powerwall เนี่ยมันเกิดมาแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะ อยู่ได้อายุถึงยี่สิบปี
โอ้
ครับการรับประกันเนี่ยอยู่ที่สิบปีโดยความเสื่อมสภาพเนี่ยครับจะต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง rate ทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยครับแล้วก็อายุสิบปีเนี่ยคือสูงกว่าตลาด สองถึงสาม เท่าโดยเฉลี่ย นะครับณจุดนี้เนี่ยทำให้ก็เลยทำให้คนเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันไว้ใจได้อยู่กับบ้านยาวๆได้นะครับแล้วก็เรื่องถัดมานะครับความพิเศษก็คือว่า Powerwall เนี่ยมันสามารถจะ blend นะครับไปกับ Architect ไปกับบ้านทุกคนได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับทาง SolarD เองแล้วก็ทาง Tesla เองก็จะมีการมอนิเตอร์การใช้งาน Tesla Powerwall ทุก unit ที่ถูกติดตั้งไป
ครับ
ตลอดเวลา
อืม
ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ รู้สึกปลอดภัยในการที่มันมีมันอยู่ในบ้านเรา
ครับงั้นไหนๆก็ไหนๆละผมอยากลองใช้ดูว่าโชว์รูมแห่งนี้เนี่ยควบคุมด้วยระบบแบบไหนคุณสำริดโชว์ผมหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ใช้วอลนี้เหรอครับ
อ่าเริ่มต้นเนี่ยครับตรงณจุดแรกนะครับณจุดแรกคือตรงหน้าบ้านนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Tesla Gateway นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในแพ็กเกจ
อืม
ที่เราติดตั้งให้ด้วย
ครับ
Tesla Gateway เนี่ยเป็นเสมือนกับอุปกรณ์ที่ควบคุมหน้าบ้าน
อ่า
นะครับในอีกทางหนึ่งมันก็เป็นสมองกลนะครับที่คอยจัดการนะครับการใช้พลังงานในบ้านกับ Powerwall ทุก unit ที่อยู่ในนี้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องติดหน้าบ้าน
ต้องติดหน้าบ้าน
ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านอาคารบ้าน
ถูกต้องครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งคำว่าหน้าบ้านเนี่ย ถัดออกมาหน้าบ้านเราก็จะเห็นการไฟฟ้านะครับไฟที่มาจากการไฟฟ้าที่อยู่ข้างหน้านะครับเดินเชิญมาข้างหน้านี้ก็ได้ครับ
ครับ ฮะ
ไฟข้างหน้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการที่การไฟฟ้าเนี่ยยังปกติอยู่
อ๋ออันนี้คือเหมือนไฟหน้าบ้าน
ถูกต้องครับการที่มันสว่างก็คือมันปกติอยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่มันผิดปกติเนี่ยครับไฟหน้าบ้านเช่นดับลงเนี่ยนะ
อืม
เราเราก็จะเห็นว่า Tesla Gateway จะทำหน้าที่ ตัดการเชื่อมต่อจากหน้าบ้านนะครับให้บ้านเป็นอิสระ
ครับ อืม
เพื่อไม่ให้สิ่งภายนอกที่มันมีปัญหาอย่ามารบกวนนะครับ
อืม
ถ้าคุณตาอยากจะลองนะครับลองกดปุ่มก็สามารถที่จะ อออกจาก
ตัดไฟ
ตัดไฟได้เลยนะครับ
ตัดไฟจากการไฟฟ้า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าจอของเจ้าตัว Smart Monitor ของเราตอนนี้นะครับที่เรียกว่า
ครับ
Tesla Gateway มันจะโชว์ให้เห็นว่าไฟจากส่วนกลางจากการไฟฟ้าตอนนี้เข้ามาที่บ้านเรา ห้า กิโลวัตต์แล้วก็เข้ามาที่
ใช่ครับ
storage ของ Tesla Powerwall ประมาณ สามจุดสาม กิโลวัตต์
ถูกต้องเลยฮะ
ไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมจะปิดไฟฟ้าของการไฟฟ้าที่เข้ามาสู่โชว์รูมแห่งนี้ด้วยการกด
ใช่ครับ ครับ
go off grid กดปั๊บ
อาจจะได้ยินเสียงบางอย่าง
เฮ้ยเสียงมันตัดเหมือนเวลาตู้เย็นตัดเลยปั๊บคราวนี้ก็คือไฟฟ้าไม่จ่ายแล้ว
อ่า พอตัดแล้ว ใช่ครับใช่ครับ ไม่จ่ายแล้ว
โชว์รูมแห่งนี้ก็จะดูดพลังงานจาก Powerwall เต็มๆ
ถูกต้อง
ตอนนี้ก็เลยเป็น ห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์
จ่ายให้กับบ้านอย่างเดียว
ก็อ๋อ
โดยที่การไฟฟ้าหายไปแล้วเราก็เดินออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าเราก็ติดตั้งแบบนั้นจริงๆนะครับไฟก็คือหมายถึงว่าไฟหน้าบ้านมาดับลง
ครับ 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 ไฟ ครับเพราะว่าไฟนี้เป็นไฟของการไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ครับเพราะฉะนั้นหมู่บ้านไหนก็ตามแต่ที่ไฟชอบตกเออแล้วก็ชอบมีปัญหาเรื่องไฟดับบ่อย
ครับ
ถ้ามีเจ้า Powerwall แบบนี้สำรองไฟไว้ให้จะเนียนๆบ้านอื่นเขาดับบ้านเราจะไม่ดับ
ใช่
อืมล้ำมาก
นอกจากนั้นแล้วพอมันตัดไปใช่ไหมครับเมื่อกี้คุณตาบอกว่าถ้าไฟไม่ปกติแม้ว่าจะไม่ดับก็ตามนะครับแต่ไฟไม่โอเคเนี่ยมันเริ่มทำร้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเราแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อถ้า Tesla Gateway ตรวจเจอเนี่ยก็ทำหน้าที่ยกออกเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะถูก protect
อ๋อ
ให้เอ่อไม่เจอภาวะที่ไม่ปกติ
เหมือนมันเป็น safety clutch ไปในตัว
ใช่ครับใช่ครับ
แบบนี้ว่าถ้าสมมติว่าเครื่องไฟฟ้าไหนเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการจ่ายไฟมีโอกาสที่จะช็อตได้
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ระบบนี้จะจัดการให้หมดเลยโอ้มันฉลาดขนาดนั้น
ถูกต้องครับทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการที่จะเสียหายตอนที่ไฟมันตกหรือไฟที่ไม่ปกติ
ครับ เออเริ่มเริ่มรู้สึกว่าคุ้มหกเจ็ดแสนคุ้มขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งผู้บริหารของ Solar D Corporation นะครับคุณสันติสิชวลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการเหมือนกัน
ครับ
ครับผมอ่ะงั้นเดินดูพร้อมๆกันเลยฮะ
ตัวนี้ก็จริงๆแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่เรา develop มาให้ลูกค้าที่มาที่โชว์รูมครับ สามารถดู configuration ว่าบ้านเราจะใช้โซล่าเท่าไหร่นะครับ ใช้ Powerwall เท่าไหร่ เพื่อได้ configuration ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบ้านเรานะครับผม ซึ่งลูกค้าที่มานี่สามารถ export เป็น proposal ส่งเข้าไปในมือถือได้เลย เพราะฉะนั้นเดินออกจากโชว์รูม Solar D ก็ได้ proposal เอ่อที่เป็นโอกาสที่คุณสามารถ go off grid ได้เลย
ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่า Powerwall สามารถที่จะจ่ายบ้านขนาดไหนได้บ้าง แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าปริมาณไหนในกี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งทำให้คนที่มาดูเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ เราลองมาดูด้วยกันนะครับ เริ่มแรกเราก็มาเลือกก่อนว่าบ้านเราเนี่ยเป็นขนาดไหนใช่ไหมครับ เราบอกว่าบ้านเราอาจจะหลังเล็กหน่อย นะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะมีเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ทุกชนิด ใช่ไหมครับ เราบอกว่าถ้าเรามี Powerwall หนึ่ง หนึ่งลูกหนึ่ง unit เนี่ยนะครับ การใช้งานในแต่ละวันเนี่ยก็จ่ายไฟได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ชั่วโมง ถ้าเราบอกว่าเราเพิ่ม Powerwall อีกหนึ่ง unit นะครับ ก็จะจ่ายไฟได้เป็น สามจุดสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือเพิ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเพิ่มสามารถสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สิบ unit ต่อหนึ่งระบบ ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดไฟดับขึ้นนะครับจาก ห้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับ แล้วเราจัดการปริมาณพลังงานให้ดีขึ้นนะครับ เราก็สามารถจะอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับ จากลูกลูกหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงกว่า ก็อาจจะกลายเป็น สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือมากไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะอยู่ถึง สิบ กว่าชั่วโมง หรือยาวกว่านี้ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไฟดับเวลากลางวัน แล้วมีโซล่าเนี่ยร่วมจ่ายด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ไฟกับบ้านที่ใหญ่ขึ้นนะครับจำนวนชั่วโมงก็อาจจะลดลงมานะครับ backup time ก็อาจจะลดลงมาตามปริมาณเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้น ข้างในก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็น display
ครับ
ครับที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้
โอ
product ที่
้
product ที่อาจจะมีความซับซ้อนนิดนึง Solar Powerwall ต้องอธิบายเยอะสำหรับคนทั่วไปเนี่ยทำให้มันมาใกล้ชิดกับคนมากขึ้นครับทำให้เป็น
ครับ ครับ
art ทำให้เป็น กึ่ง museum กึ่ง exhibition คุณตาทราบไหมครับที่เห็นอยู่นี้คืออะไร
ครับ ดูเป็นเหมือนงานอาร์ตแต่ผมว่าอันนี้ต้องเป็นดวงอาทิตย์ที่กำลังแผ่ส่งพลังงานออกไป ถูกไหมเนี่ย
ถูกครับถูกครับ
<laughs> อ่ะถูกแล้วครับ
ถูกครับถูกครับ
โอ้โห ฮะ
คือเนื่องมาจากว่า Tesla Powerwall นะครับรวมไปถึงระบบโซล่าด้วยเนี่ยเป็นเป็น เป็นระบบที่มีประโยชน์ก็จริงแต่ว่ามีความซับซ้อนนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับแล้วในหลายครั้งเนี่ยมันไม่ค่อย mass ไม่ค่อยเข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้โดยง่ายนะครับดังนั้นเราจึงพยายามตีความเรื่องนี้เนี่ยครับออกมาเป็นสิ่งที่ใกล้ใกล้กับความเข้าใจของคนทั่วไปได้มากขึ้นนะครับมันก็เลยออกในภาพของความเป็น art นะครับ ทำให้พยายามเป็น museum เป็น exhibition นะครับที่
อื ม
ที่ลด detail ของความเทคนิคลงไป
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งการทำขึ้นมาเนี่ยก็ได้ความร่วมมือจากคนที่อยู่ในวงการ art หลายหลายส่วนมากๆครับ
ครับ งั้นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคุณสันติคุณสำริดก็คือ มันจะมีเฉพาะที่โชว์รูมที่เมืองไทย
แน่นอนครับ
ที่มี exhibition ที่ดูเป็นงานอาร์ตแบบนี้
ใช่ใช่
ที่จะสามารถหลอกล่อให้คนเดินเข้ามาดู
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายก็อ๋อจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ครับถูกต้องถูกต้อง
ครับฮะแล้วมันสามารถโชว์อะไรได้บ้างไหมครับนอกจากดูเป็นเหมือนดวงอาทิตย์เกลียวๆขึ้น
อ่ามันมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้ถูกไหมครับ
ครับมันต้องไม่ใช่แค่นี้แน่ๆ
ใช่ครับครับเทคนิคนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเอ่อ map เอ่อ projection mapping นะครับมันก็เอ่อไฟดับลงแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ ฮะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่คือเทคโนโลยี Tesla Powerwall The Last Missing Piece หรือชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่จะช่วยเร่งการเปลี่ยนผ่านให้โลกไปสู่พลังงานอย่างยั่งยืนที่แท้จริงและรวดเร็ว
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับสำหรับ Powerwall จาก Tesla ที่จัดจำหน่ายติดตั้งดูแลทั้งหมดโดยบริษัท Solar D Corporation จำกัด ซึ่งเขาเป็นตัวแทนเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่รับการยืนยันและก็รับรองจากทาง Tesla ของทางฝั่งอเมริกาเขานะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่สนใจก็ติดต่อไปได้เลย จริงๆ แล้วอาจจะมีอีกหลายแบรนด์ที่สร้าง Powerwall แบบนี้ แต่ทาง Tesla เขารับประกันในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากๆนั่นเอง ที่สำคัญดีไซน์ก็เรียบหรูดูมีสไตล์เข้ากับบ้านคุณมากๆ และนี่คือทางออกของอนาคต ทางออกของกำแพงบ้านคุณที่เป็นมากกว่าแค่กำแพง smart สมชื่อรายการ Smart World ใช่ไหมครับ